ต่อไปอภิธรรมภาชนี อภิธรรมภาชนีเนี่ยจะแสดงโลกุตระอย่างเดียว โลกุตระอย่างเดียวท่านแสดงยังไง นะครับนะโลกุตระ นี้ก็แน่นอนว่าต้องเป็น เจตสิกทั้งหลายที่เกิดประกอบใน มรรคจิตสี่เท่านั้นนั่นเองนะครับอย่างนี้นะ ก็จัตตาโรอิทธิปาดาก็เริ่มตั้งแต่อันที่หนึ่ง อิทาภิกขุภิกษุในพระศาสนานี้ฉันทะสมาธิปัฏฐานสังขาระสมนาคตังอิทธิปาดังภาเวตินี่อันที่หนึ่ง นะก็ เจริญ หรือทำให้เกิดซึ่ง อิทธิบาททำอิทธิบาทที่ประกอบด้วยฉันทะสมาธิ ปัฏฐานสังขาร ให้เกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องเป็น พวกฉันทะพวก สัมมาสมาธิสัมมาวายามะที่เกิดประกอบกับมรรคจิต มีพระนิพพานเป็นอารมณ์เนี่ยอย่างนี้เราก็ต้องบอกได้แต่เป็นระดับโลกุตระเนี่ยพวกนี้คืออะไรองค์ธรรมไหนเกิดกับจิตไหนได้บ้างพวกนี้นะครับ เพราะแต่ละคำแต่ละคำเนี่ยในบาลีท่านจะมีองค์ธรรมกำกับอยู่นะครับ สองก็ชื่อเหมือนกันเลยนะ อย่างนี้นะครับ วิริยะสมาธิปัฏฐานสังขารสมนาคตังอิทธิปาดังภาเวติ สามจิตตสมาธิปัฏฐานสังขารสมนาคตังอิทธิปาดังภาเวติ สี่วีมังสาสมาธิปัฏฐานสังขาร สมนาคตังอิทธิปาดังภาเวตินะครับพวกนี้ทั้งหมดเป็นโลกุตระนะครับแต่คำเนี่ยจะคล้ายๆกับใน สุตตันตภาชนีที่แสดงทั้งโลกิยะโลกุตระปนกันเลยนะ ถ้าเรามาดูตอนท่านขยายเนี่ยท่านก็จะขยายให้เราเห็นชัดนะ ก็ขยายออกมา อันที่หนึ่ง ตั้งกเถตุกัมยตาพุชฌามาเนี่ยกถัญจะภิกขุฉันทะสมาธิปัฏฐานสังขารสมนาคตังอิทธิปาดังภายเวตินะครับ ภิกษุ ทำอิทธิบาทที่ประกอบด้วยฉันทะสมาธิปัฏฐานสังขารให้เกิดเป็นอย่างไรเนี่ยอิทาภิกขุภิกษุในพระศาสนานี้ ในขณะใดขณะใดที่ทำโลกุตระฌาน อันนี้คือมหานัยที่หนึ่งนะถ้าได้เรียนเรื่องโลกุตระจิตเมื่อกี้นะให้ให้ดูไป ไปน้อยนึงแล้วนะนะนะครับถ้าได้เรียนตรงนั้นมาเราอ่านตรงนี้เราก็จะเข้าใจยิ่งขึ้น ทำโลกุตระฌานให้เกิดซึ่งเป็นนิยานิกะ ที่เป็นอปัจจยคามีคือเป็นไปเพื่อการไม่ได้สั่งสมวัฏฏสงสารทิฏฐิคตานังปหานายะ เพื่อละทิฏฐิอันนี้ก็คือ แสดงถึงโสดาปัตติมรรคเป็นไปเพื่อละทิฏฐิ ปฐมายะภูมิยาปฏิยาเพื่อบรรลุถึง ปฐมฌาน เพื่อบรรลุถึง ภูมิที่หนึ่งก็คือภูมิโสดาปัตติผล ภูมิที่หนึ่งเป็นพระโสดาบัน วิวิจเจวะกาเมหิปัตมังชานังอุปสัมปัชชะวิหรติอันนี้ฌานที่หนึ่ง เนื่องจากว่า ระดับโลกุตระนี้จะเป็นระดับฌานอย่างเดียวตอนนี้แสดงฌานที่หนึ่งก่อน และตอนนี้แสดงปฏิปทาที่หนึ่งปฏิปทามีสี่แสดงปฏิปทาที่หนึ่งก็ ดุขขาปฏิปทังทันธาภิญญัง ในขณะนั้นก็ชื่อว่า เจริญหรือทำให้เกิดซึ่งฉันทะสมาธิปทานสังขาระนั่นเองอย่างนี้นะครับ อันนี้ท่านก็ แสดงแบบย่อๆคร่าวๆแล้วก็บอกองค์ธรรม บอกองค์ธรรมฉันทะคืออะไรฉันทะเจตสิกที่เกิดประกอบกับกุศล สมาธิคือ สัมมาสมาธิสมาธิสัมโพชฌังโคมัคคังคังมัคคะปริยาปนัง คือถ้าเป็นระดับโลกุตระเป็นองค์ของมรรคเนี่ยจะมีคำล็อกไว้ตรงนี้ คือเป็นองค์ของมรรค แล้วก็นับเนื่องในมรรคนะครับจะมีคำล็อกไว้นะครับ ถ้าเป็นโลกุตระนะวิธีสังเกตการอ่านในบาลีนะก็เดี๋ยวพอผมเปิดให้ดูบ่อยๆแล้วชี้ไปเรื่อยท่านนิสิตก็ต่อไปไปอ่านเองก็ ค่อยๆอ่านไปถ้าเจอคำนี้ปุ๊บอ๋อเอาแล้วโลกุตระแล้วอย่างเงี้ยนะ เจอคำว่ามัคคังคะพับนี่อ่าแสดงว่าโลกุตระแล้วอย่างเงี้ยนะ ถ้ายังไม่เจอก็ค่อยๆหาไปบางทียังไม่มีเนี่ยท่านจะแสดงแบบอาจจะโลกิยะอย่างเดียวหรือโลกิยะกับโลกุตระผสมกัน แต่ถ้าเป็นมัคคังคังมัคคะปริยาปนังเนี่ยโลกุตระแน่นอนละอย่างนี้นะครับ ประธานสังขาระก็คือสัมมาวายามะนั่นแหละสัมมาวายโม วิริยะสัมโพชฌังโคมัคคังคังมัคคะปริยาปนังคำนี้เขาจะล็อกไว้อยู่ นะครับอย่างนี้นะ อันนี้ก็ แสดงไว้อย่างสมบูรณ์อิทธิคืออะไรคือความสำเร็จบาทคืออะไรนะก็บอกทั้งหมดเลยนะครับนะอิทธิคือความสำเร็จนะครับ อิทธิบาทคืออะไรก็คือนามขันธ์สี่ก็คือเจตสิกที่เกิดประกอบนะ ตั้งแต่ผัสโสจนถึงปัคคาโหอวิเคโปก็คือนามขันธ์สี่ทั้งหมดนั่นแหละที่เกิดประกอบก็คือเจตสิกทั้งหมดที่เกิดประกอบในจิตในมรรคจิตนั่นแหละเรียกว่าอิทธิบาทนะครับอย่างนี้ทำนองนี้อันนี้ก็อิทธิบาทที่หนึ่ง นะครับ ในอิทธิบาทที่หนึ่งเวลาท่านแสดงอย่างนี้ท่านแสดงเป็นตัวอย่างถ้าแสดงโดยสมบูรณ์เนี่ย ในแต่ละมรรคแต่ละมรรคก็จะแสดง หนึ่งพัน ในอย่างที่บอกไปแล้วนะครับอย่างที่ให้ดูไปแล้วนะครับ หนึ่งพัน ในเป็นยังไง บางท่านก็ เมื่อกี้ให้ดูก็ไม่รู้ว่าตามทันไหมเขียนโดยให้ดูย่อๆตอนนี้จะเขียนย่อให้เลยนะ ก็อย่าลืมเอาไป ไล่ดูนะโดยเฉพาะท่านที่เป็นพระนี่ได้สวดสหัสนัยอยู่เรื่อยนะครับ ก็จะเริ่มจากการแสดงใน ส่วนของ โลกุตระนะครับในโลกุตระจิตเนี่ยนะครับท่านจะมีการแสดง ห้าประการก่อนนะเรียกว่าห้าในในการแสดงนะห้าใน ห้าในนะครับแสดงแบบไหนบ้างก็จะมีอันที่หนึ่งก็คือสุทธิกะปฏิปทา ก็คือแสดงแต่ปฏิปทา อย่างเดียวปฏิปทาสี่นั่นเองนะเอามาแสดงอย่างเมื่อกี้นี้ทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญา ทุกขาปฏิปทาขิปปาภิญญาสุขาปฏิปทา ทันธาภิญญาสุขาปฏิปทาขิปปาภิญญาอันนี้เรียกว่าแสดงปฏิปทาเพียวๆนะไม่มีคำอื่นผสม อันที่สองก็คือท่านจะแสดงสุญญตะ นะสุญญตะนะจะบอกว่าเป็นสุทธิกะก็ได้สุทธิกะเฉยๆ สุทธิกะแปลว่าเพียวๆล้วนๆไม่มีคำอื่นผสม สุทธิกะสุญญตะ อันนี้ก็คือใส่คำว่าสุญญตังสุญญตะเข้ามานะครับนะ ต่อมาแบบที่สามก็ผสมกันระหว่าง สุญญตะกับปฏิปทาเป็นสุญญตะ ปฏิปทานะก็มีทั้ง สุญญตะด้วยปฏิปทาด้วยผสมกันต่อมาก็อัปปนิหิตะแบบสุทธิกะสุทธิกะ อัปปนิหิตะ นะ แล้วสุดท้ายก็จะเป็นผสมกัน ระหว่างอัปปนิหิตะกับปฏิปทา อัปป นิหิตะ ปฏิปทา นะครับอย่างนี้ก็เดี๋ยวไปไล่ดูเองต่อไปนะ คำในบาลีบางทีอาจจะสลับไปสลับมาบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับให้เราเข้าใจก็ใช้ได้นะอย่างนี้นะครับ นี่คือห้าในนะครับในห้าในนี้เวลาท่านแสดงใน บาลีนี่นะครับท่านก็จะแสดงเป็นฌานสองใน แสดงฌานสองใน ก็คือแสดงฌานหนึ่งถึงสี่หนึ่งในแสดงในฌานสี่เรียกว่าจตุกนัย แสดงตั้งแต่ฌานหนึ่งถึงฌานสี่แล้วก็ย้อนกลับมาแสดงฌานหนึ่งใหม่จนถึงฌานห้าเป็น ปัญจกนัย นะครับอย่างนี้อันนี้เป็นวิธีการแสดงท่านจะแสดงแบบนี้เสมอในโลกุตตรจิตนะครับฉะนั้นถ้าท่านนิสิตจำไว้แล้วก็ รู้หลักของสหัสนัยเนี่ยก็จะเป็นเบื้องต้นในการที่จะวิเคราะห์ ทางด้านโลกุตระได้ดี ตรงนี้ก็จะได้ไปแล้วห้า คูณกับสองนะครับตรงนี้ก็จะเป็น สิบใน นะสิบในเป็นเบื้องต้นเป็นพื้นฐานนะครับนะ ต่อไปก็จะมีการแสดง มหาในนะเรียกว่าวีสติมหาใน วีสติแปลว่ายี่สิบนะครับวีสติมหาใน มหาในคือในจำนวนมากนะครับ ยี่สิบ มหาในยี่สิบก็คือ คำที่ใช้ สำหรับเรียกโลกุตระจิตนะจะมีหลักๆที่ท่านแสดงไว้จะมียี่สิบคำมี โลกุตรังชานังเป็นต้นนะโลกุตรัง ชานังนะ ไปเรื่อยๆจนถึงโลกุตรังจิตตังนะใช้คำว่าฌานก็ได้ ใช้คำว่าจิตก็ได้ นะครับใช้คำว่าสติปัฏฐานสัมมัปปธานมรรคพวกนี้ได้หมดแต่มีคำว่าโลกุตระล็อกไว้ข้างหน้า อันนี้จะมียี่สิบนะมียี่สิบ คำด้วยกันฉะนั้นในสิบในนี้ รวมทั้งหมดแล้วก็จะกลายเป็น สิบคูณกับยี่สิบ กลายเป็นสองร้อยใน นะครับนะอย่างนี้นะครับ สองร้อยในเนี่ยเป็นในที่ไม่ผสมกับอธิบดีนะครับก็จะมี ในที่ไปผสมกับอธิบดีอีกอธิบดีเนี่ยก็คือเอาสองร้อยในนี้ไปผสมเข้าไปกับอธิบดีด้วยอธิบดีก็จะมีสี่ อธิบดี อธิปติสี่นะก็มี ที่ท่านนิสิตสวดนั่นแหละฉันดาธิปเตยังนั่นแหละฉันทาธิปเตยัง นะครับเนี่ยที่เราสวดเป็นประจำฉันทะเป็นอธิบดี นะแล้วก็จะมีจุดๆไว้ตรงนี้ก็คือสองร้อยในตลอดนะนะ วิริยาธิปเตยัง นะครับนะอันนี้เขียนช้าๆให้ท่านนึกตามไปด้วยนะคราวที่แล้วขีดให้ดูบางท่านสมองเมื่อยตามไม่ทันนะ อันนี้นะครับเอาช้าๆนะตอนนี้นะ จิตตาธิปเตยัง นะเป็นอธิบดีทางจิตแล้วก็วิมังสา ธิปเตยัง นะครับ ถ้าผสมอธิบดีสี่เข้ามาเนี่ยนะครับก็จะได้แปดร้อยใน นะครับก็คือ สี่คูณกับสองร้อยนั่นแหละนะครับ นะอย่างนี้นะ ทีนี้ในการบวกผสมเนี่ยนะครับก็จะมีใน ธรรมดาในธรรมดาที่มีไม่มีอธิบดีตรงนี้มีสองร้อย นะครับสองร้อย นะ บวกกับในที่มีอธิบดี อธิบดีนะครับเรียกว่าสาธิปตีในนั่นแหละอันนี้มีแปดร้อย นะครับก็เลยเป็น หนึ่งพัน ใน นะครับอันนี้คือ ในมรรคจิตดวงหนึ่งหนึ่งเช่นโสดาปฏิมรรคจิตนะครับก็จะมี หนึ่งพัน ในสกทาคามิมรรคจิตก็จะมี หนึ่งพัน ในสกทาคามิมรรคจิตก็จะมี หนึ่งพัน ใน อนาคามิมรรคจิตก็จะมี หนึ่งพัน ในอย่างนี้นะครับอันนี้ อันนี้ก็ท่านั้นถ้าจำ หนึ่งพัน ไว้ได้ดีแล้วก็รู้ที่ไปที่มาเนี่ยก็ จะ สามารถที่จะศึกษาทางด้านโลกุตระได้สะดวกยิ่งขึ้น เวลาเจอตัวเลขเยอะๆก็จะไม่งงแล้วเพราะว่าก็จะเอาตัวเลขตัวนี้เป็นพื้นในการ คูณต่อไปนะตรงนี้เรียกว่าสหัสนัย นะครับสหัสนัย อ่าอันนี้ ก็คือ มรรคจิตดวงหนึ่งหนึ่งหรือมรรคจิตหนึ่งเนี่ย ที่เราพูดเป็นโสดาปัตติมรรคจิตหนึ่งเนี่ยจะแสดงเป็นพันในจริงๆก็คือมีการเข้าถึงหรือว่าทำให้เกิดมรรคได้ หนึ่งพัน รูปแบบนั่นแหละ ทำนองนี้นะครับ อ่ะทีนี้ย้อนกลับมาหลังจากได้สหัสนัยแล้ว นะครับแสดงว่าไอ้คำที่หนึ่งตรงนี้นะครับคำที่หนึ่งตรงนี้ ตรงนี้ก็ หนึ่งพัน ใน มาได้ยังไงก็อย่างที่บอกไปแล้วเนี่ยตรงนี้เป็นโสดาปัตติมรรคไงโสดาปัตติมรรคก็ หนึ่งพัน ในไปแล้วนะครับ ได้ หนึ่งพัน แล้ว วิริยทิบาทเนี่ยก็เหมือนกันเลยนะครับเนี่ยอันที่สอง วิริยทิบาทก็ขยายออกมา โลกุตรังชานังเป็นต้นนะ แต่ว่าอันนี้เป็น มหาในที่หนึ่งนะครับต่อไปก็จะมีคำอื่นๆเข้ามายี่สิบคำนั่นแหละนะครับนะแล้วก็มีคำนี้เป็นต้นอะไรต่างๆเนี้ยตอนนี้เริ่ม พอรู้เรื่องแล้วเนาะตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เหมือนเดิมก็คือโสดาปัตติมรรคจิตตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่งพัน ในเหมือนกัน นะครับต่อมาก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จิตติทิบาทก็เหมือนกัน ขยายออกมาเป็นโลกุตรังชานังภาเวติ เป็น เพื่อบรรลุถึง ภูมิที่หนึ่งตัวนี้ก็คือโสดาปัตติมรรคก็ หนึ่งพัน ในเหมือนกัน มาได้ยังไงก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะอันนี้ท่านแสดงแต่อันชุดที่หนึ่งให้เราดูเฉยๆนะครับนี่ชุดที่หนึ่งเนี่ย ปฏิปทาล้วนเนี่ยสุทธิกะปฏิปทา นะครับอย่างนี้นะ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ วิมังสิทธิบาทก็เหมือนกันนะครับ เป็นอิทธิบาทที่สี่ก็ หนึ่งพัน ในเหมือนเดิม ของโสดาปัตติมรรคนะ ของโสดาปัตติมรรค หนึ่งพัน ใน นะครับ ได้สี่แล้วนะ นะครับนอกจากนั้นนะครับในเรื่องอิทธิบาทเนี่ย ท่านยังมีการแสดงอิทธิบาทสี่อีกแบบหนึ่ง โดยใช้คำเป็น ฉันทิฏฐิบาท วิริยิทธิบาทจิตติทธิบาทแล้วก็วีมังสิทธิบาทนะครับท่านใช้คำอีกแบบหนึ่ง นะครับนะ แล้วก็ขยายเป็นฉันทิฏฐิบาทคือยังไงก็ขยายออกมาเป็น โลกุตรังชานังภาเวตินียานิกังอัปปัจจยคามิง นิติกตานังปหานายะปะธมายะภูมิยา ปัตติยาเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับนะ ดุขขาปฏิปทังทันธาพิญญังไล่ไปเรื่อยๆนะครับฉันทิฏฐิบาทเนี่ยก็ ขยายออกมานะครับอันนี้เรียกว่าฉันทิฏฐิบาทก็คือฉันทะเจตสิกที่เกิดประกอบกับ โลกุตระจิตนะตัวนี้เป็น มรรคจิตดวงที่หนึ่งโสดาปัตติมรรคจิตแน่นอนว่าเมื่อขยายวงออกไปแล้วก็จะเป็น หนึ่งพัน ในเหมือนกัน อันนี้ก็ ฉันทิฏฐิบาท นะครับอย่างนี้ วิริยทิบาทก็เหมือนกัน นะครับก็แสดงออกไปก็แสดงถึง วิริยะเจตสิกหรือว่า วิริยะสัมโพชฌงค์ซึ่งเป็นองค์ของมรรคนับเนื่องในมรรคนั่นแหละที่เกิดกับ มรรคจิตนั่นเองนะเกิดกับโลกุตระจิตตัวนี้ก็ หนึ่งพัน ในเหมือนกัน จิตติทิบาทก็แน่นอนก็คือแสดงตัวจิตนั่นแหละ แสดงตัวจิตก็ หนึ่งพัน ใน แสดงตัวโสดาปัตติมรรคจิตเลยซึ่งเป็นจิตกุศลเลย วีมังสิทธิบาทก็คือปัญญาเจตสิก นะครับปัญญาเจตสิก ที่เกิดประกอบเลยเป็นสัมมาทิฏฐิธรรมวิจยะสัมโพชฌังโคเป็นมัคคังคังมัคคะปริยาปันนัง นี่ก็ หนึ่งพัน ในเหมือนกัน นะครับอย่างนี้ ฉะนั้นใน ส่วนของอิทธิบาทวิภังค์อภิธรรมภาชนีเนี่ยนะครับ ท่านแสดง แค่โสดาปัตติมรรคอย่างเดียวเนี่ยนะครับก็แสดงเป็น แปดพัน ในนะก็คือแสดงสอง สองครั้งนั่นเองนะ แจกออกมาเป็นสองแบบนะครับนะแสดงอิทธิบาทสี่ชุดหนึ่งจะเป็นแบบหนึ่งนะครับ ใช้คำในเชิงของ แนวพระสูตรมาประกอบด้วยแต่แสดงเป็นโลกุตระนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือแสดง ตามชื่อเลยนะแสดงตามชื่อเลยอีกชุดหนึ่งเป็น ฉันทิฏฐิปาโดอิทธิ ฉันทิฏฐิปาโด วิริยิทธิปาโทจิตติจิตติทิปาโด วีมังสิทธิปาโดไปเลยนะครับ ก็แสดง ฉะนั้นเวลาที่เราคูณถึงจำนวนของ สัมมัปปทาน จำนวนของอิทธิบาทที่เป็นโลกุตระใน อิทธิบาทวิภังค์เนี่ยนะครับก็จะเป็น แปดพัน นี่คือโสดาปัตติมรรคนะ ก็คูณกับสี่เข้าไปก็เป็น สามหมื่นสองพัน ใน อย่างนี้นะ อย่างนี้นะ อันนี้เราก็จะเป็นมนุษย์ที่เหนือกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะตัวเลขมายังไงงงไปหมดนะบางคนเนี่ยถ้าไม่รู้ที่ไปที่มาเนี่ยมันอยู่ในเครื่องหมายละอยู่ในเครื่องหมายเปยานนะครับอันนี้ สามหมื่นสองพัน ในนะอย่างนี้ นะครับแสดงเยอะกว่าใน เรื่องของ สัมมาประธานสัมมาประธานในอภิธรรมภาชนีแสดง สองหมื่น ในนะครับ สำหรับ อิทธิบาทวิภังค์นี้แสดง สามหมื่นสองพัน ในนะครับจากนี้ คำพวกนี้ในอรรถกถาท่านก็จะอธิบายไว้เหมือนกันแต่ว่าท่านจะพูดย่อๆนะบางทีเราอ่านแล้วถ้า ความรู้เราไม่แม่นเราก็จะงงๆหน่อยเนี่ยท่านอธิบายไว้ตรงนี้เห็นไหมเนี่ย อภิธรรมภาชนีวรรณนาเนี่ยท่านบอกเลยนะท่านบอกว่าอภิธรรมภาชนีง่ายๆท่านบอกว่า <laughs> ง่ายอัฏฐะง่ายทั้งนั้นท่านว่านะ อัตตานัตถเมวะนะ อภิธรรมภาชนีอัฏฐะตื้นๆเองท่านว่าอย่างนั้นนะส่วนพวกเราอ่านแล้วหน้ามืดเลยท่านบอกว่าอัฏฐะตื้นๆท่านว่าอย่างนั้นนะอันนี้คือท่านอธิบายมาเยอะแล้วไงถ้าเราเรียนมาหลายๆอันแล้วมันก็แสดงคล้ายๆเดิมไงถ้าเป็นโลกุตระนะก็เกิดกับโลกุตระจิตนั่นเองฉะนั้นเบื้องต้นก็ต้องรู้จักเรื่องของ การแสดงทางด้านโลกุตระก่อนนะครับเนี่ยท่านก็แสดงว่าเนี่ยเริ่มต้นจาก ในทางด้านโลกุตระเนี่ยนะโลกุตระนะ จำแนกเป็น สี่พัน คูณตามผมเมื่อกี้ก็ได้คูณตามของท่านก็ได้นะก็อันเดียวกัน จะได้อันเดียวกันนี่แหละนะอย่างนี้นะครับแต่ท่านคูณอีกแบบหนึ่งมา สี่พัน ก่อน นะอย่างนี้นะครับ พอ สี่พัน แล้วนะอันนี้ก็คือท่านแยกออกมาเป็น ตามฉันทะอิทธิบาทเนี่ย ฉันทะอิทธิบาทเนี่ย ก็ สี่พัน นะครับ วิริยะอิทธิบาทสมาธิ นะวิริยะสมาธิ นะจิตตสมาธิวิมังสาสมาธินะครับก็ สี่พัน สี่พัน เหมือนกันนะครับแต่ละอันแต่ละอันเนี่ยก็ สี่พัน สี่พัน นะครับอย่างนี้ ทำนองนี้นะครับ ทีนี้จำแนกต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ สี่พัน สี่พัน นี้ แปดครั้งด้วยกันนะเพราะว่าแสดงอิทธิบาท สี่เนี่ยสองรอบสองรอบก็ อิทธิบาท มีสี่แสดงสองรอบก็แปดนั่นแหละ ทีนี้แสดงคราวละ สี่พัน สี่พัน ก็ สี่พัน คูณแปดเข้าไปก็อันเดียวกันนั่นแหละ สามหมื่นสองพัน ใน อย่างนี้นะครับก็เป็นทวัตติง สนยะเนี่ยสหัสสะเนี่ย นะครับอันนี้ก็คือ สามหมื่นสองพัน ในนะอย่างนี้ ท่านก็เขียนไว้ย่อๆนะท่านก็บอกจำนวนไว้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเราไม่เข้าใจวิธีการที่ท่านแสดงในโลกุตระจิตเราก็จะงงๆนะผมก็เลย เรียกว่า วิเคราะห์เพิ่มให้ดูด้วยนิดหน่อยท่านนิสิตสนใจก็ไปคูณได้นะอันนี้นะครับ นี้ในส่วนของอภิธรรมภาชนีท่านแสดง อิทธิบาทที่เป็นโลกุตระอย่างเดียวนะครับ ต่อไป ใน ปัญหาปุจฉกะ ท่านนิสิตก็คงจะคล่องแล้วนะปัญหาปุจฉกะก็เหมือนเดิมก็คือแสดง อิทธิบาทที่เป็นโลกุตระ นะโลกุตระอย่างเดียว นะครับโลกุตระอย่างเดียวเกิดกับมรรคจิตสี่นะครับแล้วท่านก็นำ ศัพท์วิชาการสองร้อยหกสิบหกศัพท์นั้นมาอธิบายวิเคราะห์ดูว่าเป็นอะไรได้บ้างเราก็จะเข้าใจ อิทธิบาท ระดับโลกุตระได้ชัดเจนยิ่งขึ้นหรือว่าแม่นมากขึ้นนั่นเองอย่างนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าอันนี้ อิทธิบาทเหล่านี้ก็เกิดกับมรรคจิต เกิดกับมรรคจิตสี่ เป็นกุศลอย่างเดียวนะครับเกิดมรรคจิตสี่อย่างนี้มีนิพพานเป็นอารมณ์ เกิดกับมรรคจิตสี่นะครับมีนิพพานเป็นอารมณ์ นะอย่างนี้นะครับ ท่านก็จะเฉลยไว้หมดแล้วนะครับซึ่งถ้าเราคล่องนะผมก็ทำให้ดูเล็กๆน้อยๆเนี่ยท่านนิสิตที่ค่อยๆฟังมาตามลำดับนี้หลายๆครั้งเข้าก็ พอเข้าใจได้เหมือนกันนะฉะนั้นถ้าต้องการละเอียดอย่างไรผมก็ทำให้ดูทั้งหมดเป็นตัวอย่างนะแต่ทำในเรื่องอริยสัจเพราะมันครอบคลุมเรื่องอื่นๆอยู่แล้วด้วยนะก็ไปอ่านในหนังสือผมนะหนังสือ อริยสัจ ที่เขียนเล่มใหม่นะอริยสัจห้าสูตร สิบสี่มุมสองร้อยหกสิบหกบทนะตรงสองร้อยหกสิบหกบทนี่แหละเนี่ยคือ ปัญหาปุจฉกะนะครับอันนี้แต่ว่าผมวิเคราะห์ไปทางเรื่องอริยสัจสี่ซึ่งถ้าเราเข้าใจเรื่องอริยสัจสี่อยู่แล้วเนี่ยมันก็มาใช้กับเรื่องอื่นๆได้อยู่แล้วนะโดยเฉพาะในตอน เรื่องวิเคราะห์เรื่องมรรคเนี่ยเรื่องสัจจะข้อที่สี่มรรคสัจเนี่ยก็คือ เกี่ยวกับชุดโพธิปักขิยธรรมระดับโลกุตระอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าองค์ธรรมต่างๆก็มาวิเคราะห์เพิ่มเติมเข้าไปอย่างนี้นะครับ ก็มาดูท่านก็ตอบไปตามลำดับนะครับ อิทธิบาทสี่นี้เป็นกุศลอย่างเดียวเกิดกับมรรคจิตนะครับเป็นฉันทะวิริยะและก็ตัวจิต แล้วก็ปัญญาเจตสิกที่เกิดประกอบกับมรรคจิตฉะนั้นเป็นกุศลอย่างเดียว ประกอบกับ สุขเวทนาก็มีประกอบกับอทุกขมสุขเวทนาก็มี เป็นวิปากธรรมะธรรมาเป็นธรรมะที่เป็นเหตุให้เกิดวิบากอย่างนี้นะครับซึ่งพวกนี้พอเรียนได้หลายครั้งเข้าท่านนิสิตก็โอ้ เริ่มคุ้นเลยนะครับนะเป็นเสขาเพราะว่าเป็นมรรคนะมรรคสี่ก็เป็นเสขามรรคสี่ผลสามนี่เป็นเสขธรรมนะครับเป็นอัปปมานาไม่มีประมาณเพราะเป็นโลกุตระ เป็นอัปปมานารัมมนาคือมีนิพพานเป็นอารมณ์นะครับอย่างนี้ นะก็ คำอื่นก็เรียกว่าถ้าเราเข้าใจความหมายของคำเหล่านั้นใน ติกะเนี่ยเราก็เข้าใจ อิทธิบาทได้ชัดนั่นเองนะ ต่อไปทุกกะนะทุกกะก็ คล้ายๆเดิมนะซ้ำไปซ้ำมาแล้วทีนี้นะ แต่ว่า เรียกว่าก็ทำให้เราเข้าใจละเอียดยิ่งขึ้นนะครับแต่ละเอียดก็จะมีมึนศีรษะบ้างเล็กน้อยนะ วีมังสิทธิบาทนี้เป็นเหตุนะวีมังสิทธิบาทนี้ก็คือปัญญาเจตสิกก็จะเป็นอโมหะอโมหะเหตุอโมหะเหตุเนี่ย ที่เกิดกับมรรคจิตสี่เนี่ย อันนี้เป็นเหตุวีมังสิทธิบาทนี้เป็นเหตุนะครับส่วนอิทธิบาทอีกสามณเหตุอิทธิบาทอีกสามไม่ได้เป็นเหตุอิทธิบาทอีกสามก็ฉันทะ วิริยะ นะที่เกิดกับ มรรคจิตสี่แล้วก็ตัวจิตตัวมรรคจิตเลยพวกนี้เป็นณเหตุอย่างนี้นะก็อธิบายไปตามปกตินั่นเอง ประกอบไปด้วยเหตุเป็นเหตุสัมปยุตมีเหตุประกอบร่วมด้วยอย่างนี้นะครับนะ แต่ว่าวีมังสิทธิบาทเนี่ยก็คือตัวปัญญาเจตสิกที่เกิดประกอบกับมรรคจิตนี้เป็นเหตุได้ด้วยมีเหตุเกิดประกอบด้วยอย่างนี้นะครับนะ ไล่ไปจนนู่นแหละ จนครบนี่แหละนะ เป็นณกามาวจราไม่ใช่กามาวจรเพราะว่ามันเป็นโลกุตระนะ อันนี้นะครับ ไม่ใช่รูปาวจรไม่ใช่อรูปาวจร เป็นอปริยาปันนะไม่นับเนื่องในกามรูปอรูปเป็นนิยานิกะเพราะว่าเป็นพวกมรรค นะครับเกิดกับมรรคเป็นนิยตะเป็นอนุตตระเป็นอรณะนะ และอื่นๆนะครับอื่นๆก็ เรียกว่า ตรงตามนั้นนั่นแหละเพียงแต่ว่าเราจะเข้าใจคำต่างๆได้ดีไหมถ้าเราเข้าใจคำต่างๆได้ดีก็ ก็ตรงเป๊ะๆนั่นแหละนะครับอย่างนี้ ก็เป็นอันจบ อิทธิบาทวิภังค์ในส่วนของปัญหาปุจฉกะ อธิบาย อิทธิบาท ระดับโลกุตระด้วย การชำระตามบทที่เป็นศัพท์วิชาการสองร้อยหกสิบหกบทนะเอามาชำระแล้วก็ตอบ เท่าที่ตอบได้นะ บทไหนที่มันไม่เข้ากันท่านก็ตัดออกไม่เอามาแสดงนะอย่างเช่นว่าในกุศลติกะก็เป็นกุศลอย่างเดียวก็อกุศลก็ไม่ต้องเอามาอัพยากตะก็ไม่ต้องเอามาก็บอกเป็นกุศลอย่างเดียวเลยอย่างนี้ทำนองนี้นะครับ อันนี้ก็เรียกว่า ตั้งเป็นคำถามแล้วก็ตอบเท่าที่ตอบได้นะครับ ฉะนั้นวันนี้นะครับก็ได้พูดวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่อง โพธิปักขิยธรรมเพิ่มมาอีกสองหมวดนะ หมวด สัมมาประธานสี่กับอิทธิบาทสี่ไม่ทราบว่าท่านนิสิตพอจะได้ความรู้อะไรบ้าง หรือว่าตอนนี้รับไม่ไหวซะแล้ว โอเคถ้างั้นวันนี้พอเท่านี้ครับท่านนิสิตครับกราบนมัสการท่านพระนิสิตทุกรูปครับ